สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐยาฉัตรชานะคะ อยู่บ้านคลองน้ำเป็นค่ะ หมู่เจ็ดตำบลพวง อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ทำสวนทุเรียนหมอนทองทั้งหมดนะคะ มีสิบปีค่ะ ที่นี่แปลงนี้จะสิบปี ประมาณสิบปี แล้วก็ที่บ้านก็ยี่สิบกว่าปีค่ะ จากปีที่แล้วที่ได้เคยถ่ายทำคลิปไปนะคะ ก็ใช้ต่อเนื่องปีที่สองแล้วค่ะ ก็เลยจะจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ปัญหาที่เขาประสบกันก็คือเรื่องรัดอ่อนเนี่ย คือเป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกรทั่วไป ไม่ค่อยมียาตัวไหนที่ว่าจะมาช่วยช่วยบรรเทาลงได้ เพราะว่าพอรัดแล้วจะทำให้รูปทรงก็บิดเบี้ยวไปหรือไม่ก็ผลร่วงไปเนี่ยค่ะ แต่ที่ที่สวนนี่ก็คือจะไม่เจอปัญหานั้นนะคะ เพราะว่าเราใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยค่ะ ใช้ต่อเนื่องมา ปีนี้ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ ก็ใช้เต็มที่เกี่ยวกับรัดอ่อนรัดอะไรงี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรลูกสวย แล้วก็เอาไว้ได้คือเต็มที่เลยค่ะ คือเราอยากจะไว้ตรงไหนเราสามารถจะเลือกลูกแต่งลูกได้เลยว่าเราอยากจะไว้กี่ลูกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปีที่แล้วก็ก็ลองไว้ไว้เยอะค่ะ ปีนี้ก็เอาไว้ได้อีก เพราะว่ามั่นใจแล้วค่ะ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูสังเกตดูจากเนี่ยค่ะ แต่ละต้นก็คือคือเขาจะออกมาแบบเยอะมากเลยอะค่ะ เพิ่มผลผลิตจากปีที่แล้วที่ว่าได้เยอะแล้วก็ปีนี้ก็น่าจะเยอะกว่าเดิมอะค่ะ ทำอยู่สองแปลงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พอเขาช่วยในเรื่องลดลดต้นทุน คือเราจากที่เราใช้ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเยอะๆไงคะ เราก็ลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ คือไม่ต้องไปไปเปลืองตังค์ตรงนั้นก็สามารถจะเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ ก็ปีที่แล้วนะคะซื้อซื้อที่เพิ่มได้แปลงหนึ่งค่ะ แล้วก็ปลูกปลูกนึงปลูกเป็นพวงมณีลงไปทั้งหมดค่ะ ก็ใช้คู่หูเหมือนกันค่ะ แต่ต้องรอผลผลิตอีกสักสี่ปีห้าปี อัตราส่วนคือสองตัวนี้ค่ะอ่านี่หนึ่งลิตรนะคะ อันนี้หนึ่งซองต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรค่ะ ใช้ทุก เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ ตอนแรกก็ฉีดฉีดลงดินก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงทำใบอะค่ะ แล้วก็ฉีดใบ พอเริ่มเริ่มออกดอก เริ่มเริ่มจะออกดอกก็ฉีดตามท้องกิ่งในกิ่งเนี้ยค่ะ ในพุ่ม แล้วก็ทำสารช่วงนั้นค่ะ แล้วจากนั้นก็อาจจะใช้สัก เจ็ดถึงสิบห้า วันครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ฉีดพ่นต่อเนื่อง ใช้ตั้งแต่เริ่มทำใบจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆหรือว่า ชาวเกษตรกรที่ทำสวนเหมือนกันเนี่ยก็ที่ได้ดูค่ะก็อยากจะลองเปิดใจมาใช้ คู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะ เราจะรู้ว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ